QBZ-195T ปืนไรเฟิลจู่โจมแห่งอนาคตของจีน บทนำ การกำเนิดของ QBZ-195T ในยุคที่การรบเปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็วการพัฒนาอาวุธปืนจึงต้องตอบโจทย์ทั้งความคล่องตัวความแม่นยำและการใช้งานที่ยืดหยุ่นหนึ่งในโครงการที่ถูกจับตามองมากที่สุดคือ QBZ-195T ปืนไรเฟิลจู่โจมต้นแบบรุ่นใหม่ที่ถูกออกแบบมาเพื่อเป็นทายาทของตระกูล QBZ ของจีน ชื่อ qbz-195t มาจากรหัสโครงการที่สะท้อนถึงเทคโนโลยี และการออกแบบล้ำอนาคต Futuristic Design ที่ถูกพัฒนาให้เหมาะกับการรบในสมรภูมิที่ 21 การออกแบบและแนวคิดหลัก QBZ-195T ถูกออกแบบโดยยึดแนวคิดเบาคล่องตัวแต่ทรงพลัง ตัวโครงปืนผลิตจากวัสดุโพลิเมอร์คอมโพสิตที่มีความแข็งแรงสูงแต่น้ำหนักเบาจึงช่วยให้ทหารเคลื่อนไหวได้สะดวกแม้จะอยู่ในสนามรบที่ซับซ้อน รูปแบบการดีไซน์เป็น bullpup design คล้ายกับ QBZ 95 แต่ได้รับการปรับปรุงให้กระทัดรัดและสมดุลมากขึ้นจุดเด่น คือสามารถใช้งานได้ง่ายทั้งในที่โล่งและพื้นที่แคบเช่นการรบในเมือง สมรรถนะของ QBZ-195T กระสุนที่ใช้ ขนาด 5842 มิลลิเมตรมาตรฐานของกองทัพจีน อัตราการยิง ประมาณ 750-850 นัดต่อนาที ระยะยิงหวังผล 500-600 เมตร น้ำหนัก ประมาณ 3 2 3 5 กิโลกรัมพร้อมแมกกาซีนบรรจุ 30 นัด ระบบการยิงเลือกได้ทั้งแบบกึ่งอัตโนมัติและอัตโนมัติเต็มรูปแบบ นอกจากนั้น QBZ-195T ยังมีการปรับระบบไกและกลไกภายในให้นุ่มนวลและแม่นยำกว่ารุ่นก่อนทำให้ผู้ยิงสามารถควบคุมการยิงต่อเนื่องได้ดีขึ้น ระบบรางและการติดตั้งอุปกรณ์เสริม หนึ่งในจุดขายของ QBZ-195T คือการติดตั้งราง Picatinny มาตรฐาน MIL-STD 1913 และ MLOK รอบตัวปืนเพื่อให้ทหารสามารถติดตั้งอุปกรณ์เสริมได้หลากหลายเช่น กล้องเล็งออปติก กล้องเล็งกลางคืน กล้องอินฟราเรด ไฟฉายยุทธวิธี เครื่องยิงลูกระเบิดใต้ลำกล้อง ศูนย์เล็ง holographic sight สิ่งนี้ทำให้ QBZ-195T ไม่ได้เป็นเพียงปืนแต่คือแพลตฟอร์มการรบที่สามารถปรับเปลี่ยนตามภารกิจได้อย่างยืดหยุ่น การเปรียบเทียบกับ QBZ 95 เมื่อเทียบกับรุ่นเก่า QBZ 95 ที่เคยเป็นกำลังหลักของกองทัพปลดแอกประชาชนจีน QBZ 195T มีความได้เปรียบหลายด้าน การควบคุมแรงถีบที่นุ่มกว่า ความแม่นยำที่ดีกว่าในระยะกลางถึงไกล การปรับแต่งที่หลากหลายกว่า การออกแบบที่เอื้อต่อทหารรุ่นใหม่ที่คุ้นเคยกับระบบรบดิจิทัล บทบาทในสงครามยุคใหม่ QBZ-195T ถูกสร้างมาเพื่อตอบโจทย์สงครามไฮบริดและสงครามเมืองที่ต้องการความเร็วความคล่องตัวและการบูรณาการกับระบบดิจิทัล ในสนามรบยุคใหม่ปืนรุ่นนี้สามารถเชื่อมต่อกับระบบกล้อง Smart Scope ที่เชื่อมข้อมูลกับหมวกทหารหรือแม้แต่โดรนลาดตระเวนเพื่อให้ทหารเห็นข้อมูลจากหลายมุมมองแบบเรียลไทม์สิ่งนี้ทำให้ QBZ-195T เป็นมากกว่าอาวุธแต่คือส่วนหนึ่งของเครือข่ายการรบอัจฉริยะ เนื่องจากจีนเป็นหนึ่งในผู้ผลิตอาวุธรายใหญ่ของโลก QBZ-195T จึงมีศักยภาพสูงที่จะถูกส่งออกไปยังประเทศพันธมิตรโดยเฉพาะประเทศที่ใช้อาวุธจีนอยู่แล้วเช่นปากีสถานบังกลาเทศหรือหลายชาติในแอฟริกา การส่งออก QBZ-195T ไม่เพียงแต่สร้างรายได้แต่ยังช่วยขยายอิทธิพลทางการทหารของจีนในระดับโลก การวิจัยและพัฒนาอย่างต่อเนื่อง แม้ QBZ-195T จะเป็นต้นแบบแต่ก็ถูกใช้เป็นเวทีทดสอบเทคโนโลยีใหม่เช่นระบบตรวจวัดชีวภาพ Biometric Grip ที่สามารถสแกนลายนิ้วมือเพื่อป้องกันการใช้งานโดยบุคคลที่ไม่ได้รับอนุญาตรวมถึงการทดสอบกระสุนพลังงานสูงรุ่นใหม่ที่สามารถเจาะเกราะได้ดียิ่งขึ้น สิ่งเหล่านี้บ่งบอกว่า QBZ-195T ไม่ใช่เพียงปืนแต่คือก้าวแรกของยุคใหม่